มาดูผ้าซาตินซิลเรามีอยู่ 2 รุ่นก็คือซาตินซิลแบบธรรมดาแบบพื้นแล้วก็แบบซาตินซิลย่นเนื้อผ้ามันเป็นยังไง มาดูกันใกล้ๆกัน ตัวนี้ครับเป็นซาตินซิลย่นเนื้อผ้าซาตินซิลที่มีความบางอยู่ในตัวมีความโปร่งนิดหน่อยเวลาตัดชุดเนี่ยต้องใช้ซับในด้วยทั้ง 2 ตัวเลยเพราะว่ามีความบางอยู่ในตัว ตัวนี้มันมี texture ย่นๆอยู่ในตัวผ้าที่มีน้ำหนักทิ้งตัวแต่ว่าจะไม่ยืดนั่นเองมีสีสันให้เลือกประมาณ 24 สีให้เลือกช็อปกันเลยนะ ตัวต่อไปก็คือผ้าซาตินซิลแบบพื้นนั่นเองครับตัวนี้ก็จะเป็นซาตินซิลที่มีความเบา มีความบางอยู่ในตัว มีความเงาในตัวนิดหน่อยครับไม่ถึงกับเงาแบบซาตินทั่วๆไปนะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเอาไปพิมพ์ลายทำผ้าพันคอกันซะส่วนใหญ่นะก็คือเป็นสีขาวที่เราจะขายเยอะมากๆสำหรับสีลูกค้าเอาไปทำเดรสทำชุดอะไรเงี้ยก็ออกมาสวยดูดีทิ้งตัวมีน้ำหนักทั้ง 2 รุ่นราคาไล่เลี่ยกันครับลูกค้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าดูสีสามารถ add LINE add ของเราครับที่ @sitttextile หรือว่าลูกค้าอยากเข้าไปดูสินค้าอื่นๆ เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้เลยที่ sittextile.com เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนั่นเอง อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามไว้ด้วย